สุขภาพมีสุขภาพเลวร้ายอย่างไรตอนไหน ทุกคนดู happy ราวกับว่านี่คือวันสุขสันต์ที่ family จะได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง มันเป็นแบบนั้นนะ ดูราบลื่นดูหวานชื่น ไม่เห็นจุดสังเกตใดๆฮะ ภาษากายเนี่ย ที่สื่อออกมาผมเองเนี่ย หลังๆมีความเชี่ยวชาญในการดู ภาษากายของ criminal นะฮะของคนที่ก่ออาชญากรรมบ่อยๆ อันนี้เนี่ยมันดูแนบเนียนดูเป็นธรรมชาติ ดังนั้นนะฮะผมจึงต้องสันนิษฐานฮะ ว่าสุขภาพของท่านอดีตนายก ไม่น่าจะมีความแตกต่างอะไรจากเมื่อ2 วันที่แล้วที่ท่านนายกรัฐมนตรีพยานปากเอกของผมได้ให้การต่อคนไทยทั้งประเทศ ดังนั้น ทุกประโยคทุกคำพูดที่ท่านนายกจะชี้แจงหากจะแย้งจากสิ่งที่ท่านเคยพูดเอาไว้มันจะถูกบันทึกเอาไว้ในสภาแห่งนี้เพื่อเอาผิดต่อท่านนายกทีหลัง มันจึงนำมาสู่ประเด็นที่3ฮะ ซึ่งเป็นจุดเดียว ที่น่าจะเป็นความเป็นไปได้มากที่สุด ว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ท่านอดีตนายก อยู่ๆก็เป็นจากคนสุขภาพแข็งแรง แล้วกลายเป็นผู้ป่วยวิกฤต คือมันจะต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในเรือนจำฮะ เรื่องนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะเราต้องไม่ลืม ว่าณวันนั้นที่นายใหญ่กลับสู่ประเทศไทยเนี่ยใครเป็นนายกรัฐมนตรี คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีในเวลานั้นชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตหัวหน้าคณะรัฐประหาร วันนั้นเนี่ยท่านเศรษฐาเนี่ยเพิ่งถูกเลือกเป็นนายกยังไม่ได้เข้าทำหน้าที่เป็นนายกนะครับ พลเอกประยุทธ์เนี่ยเขายังมีอำนาจ แล้วเขามาจากไหนเขามาจากการยึดอำนาจยึดอำนาจจากใคร จากท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรผู้เป็นน้องสาวของนายใหญ่ที่ชื่อทักษิณชินวัตรนี่แหละฮะ แล้วที่ผ่านมาเนี่ย ท่านประธานก็ทราบ ว่าตลอดเวลาที่พลเอกประยุทธ์ครองอำนาจเนี่ย สร้างวีรกรรมเอาไว้หลายอย่างต่อครอบครัวชินวัตรฮะ ว่ากล่าวเสียหายหายหลายอย่าง บางครั้งได้ยินแค่ชื่อทักษิณก็ปรี๊ด ควันออกหูเดินทิ้งโพเดียม เป็นแบบนั้นให้เห็นเป็นประจำยิ่งไปกว่านั้นฮะ ยังดำเนินเรื่องเสนอทูลเกล้า จนนำไปสู่พระราชโองการถอดยศเรียกคืนเครื่องราช กล่าวถึงท่านอดีตนายกว่าเป็นนักโทษหลบหนีคดีฮะมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม ทุกวันนี้เราเรียกพันตำรวจโทเป็นคำหน้านำหน้านายทักษิณไม่ได้อีกแล้วก็เพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาฮะ แล้วเราต้องไม่ลืมนะครับ ว่าวันนั้นเนี่ย คนที่ดูกระทรวงยุติธรรมเนี่ย ไม่ได้ชื่อสมศักดิ์เทพสุทินนะฮะ เพราะได้ลาออกเพื่อย้าย มาอยู่กับพรรคเพื่อไทยก่อนหน้านั้นแล้วฮะ ทำให้ผู้ที่รักษาการกระทรวงยุติธรรมในเวลานั้นมีชื่อว่าวิษณุเครืองาม ซึ่งก็เป็นเนติบริกรให้กับพลเอกประยุทธ์มาโดยตลอด นี่หรือเปล่าครับ นี่หรือเปล่าที่เป็นสาเหตุของปัญหาสุขภาพของบิดาท่านแพทองธารชินวัตร สงสัยข้าวปลาอาหารในเรือนจำมันจะไม่ปลอดภัยแล้วกระมัง ความจริงจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวเราไปหากันต่อไปหลังจากนี้ครับ ท่านประธานครับ ท่านอดีตนายกรัฐมนตรี ลี้ภัยไปต่างแดนกว่า15 ปีฮะ ที่ผ่านมาท่านอยากกลับมาประเทศไทยใจจะขาดอันนี้ทุกคนทราบแต่กลับมาไม่ได้ฮะ แล้วอะไรทำให้นายใหญ่ อยู่ๆก็ตัดสินใจกลับสู่มาตุภูมิ โดยที่พลเอกประยุทธ์ยังมีอำนาจอยู่ ไม่คิดจะรีรอให้นายกจากการรัฐประหารหมดอำนาจเสียก่อน ท่านประธานไม่คิดว่ามันแปลกเหรอครับ การกลับมาของนายใหญ่นับว่าครั้งนี้เนี่ยง่ายดายอย่างแปลกประหลาด ขนาดในวันที่น้องสาวของตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งมีศักดิ์เป็นอาของท่านแพทองธารเนี่ย นายใหญ่กลับมาได้ไหมก็กลับมาไม่ได้ มันเป็นเพราะดีล ที่ท่านนายกไปทำมาใช่ไหม จึงทำให้นายใหญ่สามารถกลับสู่ประเทศไทยได้ในวันที่ 22 สิงหาคม 66 มันเป็นเพราะดีลลังกาวีใช่ไหม ที่มีบิ๊กสีอะไรสักอย่างหรือเปล่าเป็นผู้เกี่ยวข้อง จึงทำให้นายใหญ่มั่นใจ ว่าครั้งนี้กลับมาประเทศไทยได้กลับมาแล้วปลอดภัย หลังจากที่เคยได้ลั่นวาจาว่าจะกลับประเทศไทยหลายต่อหลายครั้ง นอกจากนี้ บทบาทของท่านแพทองธาร ที่แม้วันนั้นจะไม่ใช่หัวหน้าพรรค แต่ท่านเป็นแคนดิเดตนายกและเป็นหัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทย เป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการหาเสียงให้กับพรรคตนเอง การที่ท่านได้ออกมาขานรับสนับสนุน แนวทางในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคการเมืองที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ ขานรับต่อการจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วจนนำไปสู่ปรากฏการณ์ที่สวซึ่งมาจากการแต่งตั้งโดยหัวหน้าคณะรัฐประหารและเป็นตัวแปรสำคัญต่อการจัดตั้งรัฐบาลได้ลงมติให้เศรษฐาทวีสินแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรี ขณะที่วันเดียวกันก่อนเลือกนายกรัฐมนตรี บิดาของท่านนายกที่คนจำนวนมากเคยเชื่อว่าไม่สามารถกลับมายังประเทศไทยได้อีกแล้วเนี่ยหากกลับมาต้องติดคุกแน่ๆและติดคุกนานด้วยเนี่ยกลับสามารถเดินทางถึงประเทศไทยมีคนไปรอต้อนรับราวกับว่านี่คือนายกรัฐมนตรีที่เพิ่งทำภารกิจในต่างประเทศเสร็จฮะ จนคนเขางงว่าวันนั้นเนี่ยตกลงเลือกใครเป็นนายก ที่สำคัญฮะกลับมาแล้วนี่นักโทษหนีคดีนะกลับมาแล้วมีการควบคุมตัวไหมไม่มีฮะ ตำรวจเนี่ย ไปรอต้อนรับช่วยจัดระเบียบให้ทุกอย่างมัน smooth ด้วยซ้ำไป แปลกดีนะ ที่สำคัญครับท่านประธาน พลเอกประยุทธ์ ผู้ที่เคียดแค้น บิดาของท่านนายกมาโดยตลอด ก็มีความใจดีต่อครอบครัวของท่าน ด้วยการขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะรายให้กับนายทักษิณชินวัตร ส่งผลให้โทษจำคุกจากเดิม8 ปีเหลือโทษจำคุกเพียง1
ท่านประธานครับ
ปี
ครับ เดี๋ยวนะครับ
ครับท่านประธานครับขอประท้วงผู้อภิปรายข้อ69ครับท่านประธานครับ
ครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยผมชอบ ท่านนี้อภิปรายนะครับ กำลังมีเนื้อหาสาระตรงประเด็น แต่ว่าอย่าพาดพิงนะครับบุคคลภายนอก ซึ่งไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับ ขอท่านประธานวินิจฉัยครับ
ครับ ผมวินิจฉัยนะครับขอบคุณครับ ก็เรื่องที่เขาอภิปรายนะครับก็เขากล่าวหานะครับว่า มีดีลลับนะครับระหว่างอำนาจเก่ากับอำนาจใหม่นะครับ
ใช่ครับ
ก็ ยังไงก็ ระวังนิดหน่อยนะ
ได้ครับท่านประธานครับขอบคุณครับจริงๆ
ครับทราบครับว่าเป็นข้อกล่าวหาครับท่านประธานแต่อย่าเอ่ยชื่อครับ ผมว่าเอ่ยชื่อโดยไม่จำเป็นเนี่ย ไม่ดีหรอกครับเดี๋ยว การประชุมจะไม่ราบรื่นนะครับ
ผมขออนุญาตชี้แจงนิดเดียวสั้นๆครับอันนี้ชี้แจงท่านสัตตาด้วย
ครับเดี๋ยวแป๊บนึง
เราเคยนั่งกรรมาธิการชุดเดียวกันท่านประธาน
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เรื่องนี้ไม่มีอะไรครับ ผมแค่ต้องเล่าให้ฟังว่าถ้าผมไม่พูดชื่อเนี่ยเดี๋ยวพอมันไปพูดผิดคนเรื่องมันจะใหญ่ฮะหรือคนมันไปจินตนาการเรื่องมันใหญ่เพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทูลเกล้าอะไรต่างๆด้วยผมจำเป็นจริงๆครับท่านประธานเป็นไปโดยตามกฎหมายเลยครับไม่ได้มีการบิดผันข้อมูลอย่างใดนะครับจริงๆด้วยความเคารพของท่านสัตตาว่าทุกอย่างเนี่ยจะอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลในอดีตที่ไม่ได้มีการเพิ่มเติมเติมแต่งอย่างแน่นอน
เอา
ครับท่านรังสิมันต์โรมครับคือตอนนี้
นะครับ
ท่านบุคคลที่3นะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยไม่ได้มีโอกาสมาชี้แจงในสภาแห่งนี้ครับท่านรังสิมันต์โรมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าถ้าไม่จำเป็นนะครับ
ครับครับ
ไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้ครับเป็นอดีตนายกหรือ
ครับ
อะไรทำนองเนี่ยผมว่ามันน่าจะดีกว่านะครับการประชุมจะได้
ครับครับ
เป็น ครับ
ท่านสัตตาครับโอเคครับก็ตัวย่อก็ได้มั้ง
คือถ้าตัวย่อเนี่ยท่านประธานใครจะเป็นคนทูลเกล้า ให้ท่านทักษิณได้รับลดโทษนะครับผมจำเป็นต้องเอ่ยครับมันเป็น ขั้นตอนสำคัญครับท่านประธาน แล้วผมยืนยันว่ามันเป็นข้อเท็จจริงในอดีตฮะถ้ามันจะเสียหายมันก็เสียหายเพราะเกิดขึ้นตั้งแต่ในอดีตไปแล้วครับมันไม่ได้เสียหายเพิ่มขึ้นจากการที่ผมเอามาอภิปรายที่นี่ทุกอย่างมันเป็นข้อเท็จจริงครับ
ท่านประธานครับแต่ประเด็นของผมที่ประท้วงเนี่ยคือบุคคลที่3ไม่มีโอกาสได้เข้ามาชี้แจง
ยืนยันกับท่านประธานครับ
แล้วก็ตามข้อบังคับข้อที่69เนี่ย
ครับครับ
นะครับก็ชัดเจนว่า ไม่สมควรที่จะเอ่ยชื่อบุคคลภายนอกหากไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็ท่านก็ไม่ได้มีโอกาสมาชี้แจงด้วยในวันนี้ครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตครับท่านรังสิมันต์โรมครับขอบพระคุณครับ
ท่านรังสิมัน ก็ผมก็เห็นใจนะครับก็พยายามหลีกเลี่ยงหน่อยเพราะว่ารู้ละประชาชนรู้แล้วว่าเป็นใครนะครับลองหลีกเลี่ยงนิดหน่อยนะครับเพราะใช้เยอะเหลือเกินนะครับ เชิญท่านต่อครับ
ได้ครับท่านประธานครับงั้นผม